คืนวันหนึ่ง คิริวเดินชมตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คนและเสียงพูดคุย เขารู้สึกสบายใจกับบรรยากาศอันครึกครื้น ขณะเดินผ่านแผงขายผัก คิริวเห็นโจรคนหนึ่งแอบขโมยถุงเงินจากชายหนุ่ม คิริวรีบวิ่งตามโจรไปในซอยแคบ ฝูงชนตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คิริวหยุดยืนต่อหน้าโจรที่จนมุม เขามองโจรด้วยสายตาที่แน่วแน่ โจรพยายามต่อสู้กลับ แต่คิริวใช้ทักษะการต่อสู้ที่เขาเรียนรู้มาป้องกันตัว หลังจากการต่อสู้ คิริวเก็บถุงเงินคืนมาได้และปล่อยโจรไปด้วยความเมตตา คิริวนำถุงเงินส่งคืนให้ชายหนุ่มที่ชื่อว่า ไคจิ เขากล่าวขอบคุณคิริวด้วยความซาบซึ้ง ไคจิรู้สึกประทับใจในน้ำใจของคิริว ทั้งสองจึงสาบานเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนั้น คิริวและไคจินั่งกินอาหารร่วมกันที่ร้านในตลาด ทั้งสองเริ่มเล่าชีวิตของตนให้กันฟัง คิริวบอกไคจิว่าเขามีเป้าหมายอยากเป็นนักรบผู้กล้า ไคจิเสนอตัวช่วยสนับสนุน คิริวและไคจิเริ่มฝึกฝนด้วยกัน ทั้งสองผลักดันกันและกันเพื่อพัฒนาทักษะ จากวันนี้เป็นต้นไป คิริวและไคจิจะเดินไปบนเส้นทางนักรบผู้กล้าด้วยกัน